นั่งลงครับ นั่งลงครับ จะนั่งลงไหม ไม่เดี๋ยวแล้วครับจะนั่งลงไหม จะนั่งลงไหม จะนั่งลงหรือเปล่าคุณกล่าวหาคุณไม่ถอนไม่ได้ครับคำสั่งของประธานถือว่าเด็ดขาดครับการให้ถอนให้นั่งเด็ดขาดคุณถอนก่อน ก็ไม่ต้องนั่งแต่ถ้าคุณไม่ถอนผมให้นั่ง ครับ ครับ ไม่ต้องอธิบายครับ คุณถอนก่อน การให้ถอนให้นั่งเด็ดขาดคุณถอนก่อน ก็ไม่ต้องนั่งแต่ถ้าคุณไม่ถอนผมให้นั่ง ครับ คุณถอนก่อน คุณถอนก่อน ก็ไม่ต้องนั่งแต่ถ้าคุณไม่ถอนผมให้นั่ง ถือว่าเด็ดขาดครับการให้ถอนให้นั่ง